มาเบิ่งผลงานฝนตกเมื่อคืนครับพี่น้องเอ้ย มาเทิงฝนเทิงลมเทิงลูกเห็บครับ อันนี้คอกเฟียงผมกับ พือออกนำเขาคือกันแล้วนี่ สังกะสีหลุดครับ หลุดไปสองแผ่น แผ่นหนึ่งอยู่นี่ โอ้ย แผ่นหนึ่งอยู่ทางพุ้น คักคักคัก อันนั้นของเพิ่นครับ อันนั้นก็คอกเฟียง พี่น้องนำบ้าน หลุดบักอย่างคักเลยพี่น้อง พังลงเบิดเลยครับ เรียบร้อยเลย เรียบร้อย ถ้างามๆ แน่ก็บ่มาเนาะ เอาลมมาพร้อม แต่ก็ดีครับ ได้ซุ่ม โอ้ย มันแล้งมาโดนคัก โอ้ สังกะสีออกหลายครับพี่น้องเอ้ย ออกหลาย นี่ก็อีกอันหนึ่งครับ สงสัยคอกงัวออก เพิ่งกองเอาเนาะเลย ความดีใจบวกกับความเสียใจพอปานกันครับ ดีใจที่ฝนมา แต่ว่าก็เสียใจที่ของได้พัง อันนี้ติด อยู่ติดไฮ่อ้อยครับนี่ ก็ว่าสิลงมาเบิ่งอ้อยก็มาเห็นสังกะสีเพิ่นก็เปิงไปบักใหญ่เลย คือสิออกหลายหลังอยู่ครับ เสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศ ทางบ้านอื่นก็ต้นไม้ล้มทับแน่ สังกะสีเพิงแน่ นี่ขนาดส่ำนี้เด้อครับนี่ อากาศมันร้อน ฝนตกมาก็เป็นพายุฤดูร้อน แต่ปลูกอ้อยก็ยังบ่ค่อยเกิด ไปชมบรรยากาศยามเช้าครับ ดีแล้ว ผลอ้อยต่อถืกฝนครับ เขียวขจีเลย สวยงาม ถืกฝน ชมบรรยากาศยามเช้า เทิงความเขียวชอุ่มสดชื่น บวกกับความเสียใจของพี่น้องเพิ่นที่หลังคาเพิงเสียหายหลายหลังครับ ถืกใจอ้อยต่อแล้ว โอ้ สดชื่นมีแฮงเลยพี่น้องเอ้ย บ่พ้อฝนมาเกือบ 3 เดือน คักๆ แล้งคักอีหลี ต้นไม้อิหยังก็สิเริ่มสดชื่นขึ้นมาแล้วครับบัดนี้ อิหยังปลูกไว้ก็หดน้ำบ่ไหว แทบสิตายเบิด อันนี้ก็กระท่อมเพิ่นมาปลูกข้างๆ ครับนี่ เพิ่นอยู่คือเงียบแท้น้อ บ่เพิงนำหมู่ดอกตินี่ ฝนตกมาก็นอนหลับดีซะแล้ว บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ไปไร่ไปนา บ้านนาครับ อากาศเย็นมีแฮง คอกเฟียงตัวนี้ก็เคราะห์กรรมซ้ำซ้อนเด้พี่น้อง ลมหัวกุดเข้างวดก่อนของเพิ่นก็พังข้างหนึ่ง เพิ่นพาลูกมาเฮ็ดเสร็จเรียบร้อย ว่าอย่างดีแล้ว มาเจออีกเทื่อหนึ่ง เบิดไปทั้งหลังเลยครับ โอ้ คักๆๆ แต่สงสารเพิ่นอยู่ครับ เงินทองก็แฮ่งหายาก เคราะห์กรรมซ้ำซ้อน นี่ก็ของเจ้าของเองครับ ของผมเอง ต้นกระเดาก็ล้มต้นหนึ่ง ก็บ่เป็นหยังหลายครับ ถือว่ามั่นคงแน่นหนาถาวร แต่ว่าสังกะสีทางพี้มันเคยหลุดแผ่นหนึ่งแล้วมันตีกระพือครับ ก็เลยพาหมู่หลุด สังกะสีหลุดแผ่นหนึ่งครับ อีกแผ่นหนึ่งมันก็หักแต่ดนนั่นล่ะ ก็รวมเป็นสองแผ่น ถือว่า โอ้ มันลมแฮงคัก เมื่อวานนี่ลมอย่างคักเลย คิดว่าแม่นไปเทิงหลังแล้วบ่น้อ ก็ยังอยู่อยู่ ถือว่าผมขันน็อตรัดคอบักอย่างดี ถ้าว่าหลุดก็สิหลุดฮอดตีนเสาพุ้นละ ปลอดภัยพวกเขาอยู่ครับ ของเจ้าของเสียหายน้อยหนึ่ง แต่ของพี่ของน้องหลายเจ้าเพิ่นหลายคนก็โอ้หลายอยู่ ห่างกันล่ะครับ เพพังไปเบิด พายุ พายุครับ ส่ำนี้แหละครับ